ตัวอย่างที่ 8 ต้องการสร้างจำนวนที่มี 3 หลักจากเลขโดด 2 4 6 7 8 โดยที่แต่ละหลักใช้เลขโดดไม่ซ้ำกันจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน การสร้างจำนวนที่มี 3 หลัก มีวิธีสร้างจำนวนแบ่งได้ 3 ขั้นตอน นะครับขั้นตอนที่ 1 ก็ต้องสร้างหลักหน่วยก่อน นะครับสร้างหลักหน่วยเราสามารถที่จะสร้างหลักหน่วยนะครับ ได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครับก็คือเราสามารถนำเอาเลข 2 ไปใส่หลักหน่วยก็ได้เลข 4 ใส่ก็ได้เลข 6 ใส่ก็ได้เลข 7 ใส่ก็ได้เลข 8 ใส่ก็ได้ ดังนั้นขั้นตอนการสร้างหลักหน่วยนะครับก็จะมีทั้งหมด 5 วิธี นะครับ ต่อไปเราสามารถที่จะสร้างหลัก10นะครับได้กี่วิธี เนื่องจากเขาบอกว่าตัวเลขนะครับแต่ละหลักต้องไม่ซ้ำกัน ดังนั้นถ้าใส่หลักหน่วยไป 5 ตัวนะครับ5 ตัวแล้วนะครับในนี้เวลาใส่แล้วหลัก10นะครับที่เหลือที่จะใส่ นะครับก็ต้องใส่ได้เพียงอีก4ตัวเหลือ4ตัวที่จะใส่ตรงนี้ นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าใส่หลักหน่วยเลข2เป็นเลข2เพราะฉะนั้นเลขที่จะใส่หลัก10ก็เหลือแค่เลข4 6 7 8ก็มีอยู่4ตัว นะครับ ก็มีอยู่4วิธีนะครับที่จะใส่ ต่อไปขั้นตอนที่3ก็คือการสร้างหลักร้อยนะครับการสร้างหลักร้อย ก็จะเลือกเลขโดดที่เหลือจากหลักหน่วยแล้วก็หลัก10นะครับก็จะเหลืออยู่3ตัวเท่านั้นนะครับที่จะใส่ตรงนี้ ก็เหลือ3ตัว เหลือ3ตัว ดังนั้นนะครับสรุปก็คือขั้นตอนที่1เลือกเลขโดด1ตัว เป็นหลักหน่วยนะครับได้ทั้งหมด5วิธี ใช่ไหมครับ5วิธี ครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เลือกเลขโดด1ตัวจากที่เหลือ นะครับเอามาใส่หลัก10เนี่ยก็ได้ทั้งหมด4วิธี นะครับได้ทั้งหมด4วิธี ขั้นตอนที่3เลือกเลขโดด1ตัว จากที่เหลือเป็นหลักร้อยก็ได้3วิธี นะครับได้3วิธี ดังนั้นจำนวน3หลักที่ต้องการ นะครับก็จะมีทั้งหมด กับเอา5คูณ4คูณ3นะครับ5คูณ4เป็น20แล้ว คูณ3ก็เป็น60จำนวน60จำนวน ตัวอย่างที่9หมายเลขทะเบียนรถยนต์ในกรุงเทพมหานครประกอบด้วยเลขโดด1ตัวที่ไม่ใช่0นะครับคือไม่ใช้เลข0นะครับ ตามด้วยพยัญชนะไทย2ตัว และจำนวนเต็มบวก ที่ไม่เกิน4หลัก นะครับไม่เกิน4หลักก็คือหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันเนี่ยนะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเป็นเลข0 4ตัวเรียงกันไม่ได้แต่ถ้าเป็น0 0 0 1นี่ใช้ได้ นะครับ โดยพยัญชนะที่นำมาใช้ กำหนดหมายเลขทะเบียนมีเพียง35ตัว นะครับตัวที่ไม่ใช้ตัดออกก็คือขอไข่คอคนซอโซ่ตอปะตักทนมณโฑปอปาฝอฝาฟอฟันหอหีบ นะครับอันนี้ก็จะตัดออกนะครับใน44ตัวนะตัวนี้ไม่ใช้นะครับ จงหาว่าหมายเลขทะเบียน รถยนต์ในกรุงเทพมหานครจะมีได้ไม่เกินกี่หมายเลข นะครับนะกรณีที่เป็นแบบนี้ สรุปง่ายๆก็อย่างเงี้ย นะครับ หมายเลขกรุงเทพทะเบียนรถกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วยเลขโดด1ตัว ข้างหน้าเป็นเลขโดดถัดมานะครับจะเป็นพยัญชนะ ภาษาไทยเนี่ยจะมีอยู่2ตัว เขาเขียนแบบนี้ นะครับ แล้วตัวถัดมานะครับก็จะตามด้วยจำนวนเต็มบวกไม่เกิน4หลัก ตรงนี้จะเป็นจำนวนเต็มบวก ไม่เกิน4หลักซึ่งนักเรียนอาจจะเคยเห็นนะครับทะเบียนเลขทะเบียนรถกรุงเทพมหานครนะครับอย่างเช่นมันอาจจะเป็นตรงนี้ขึ้นต้นด้วยเลข2ตรงนี้อาจจะเป็นกข ตรงนี้ก็จะเป็น3 7 4 2นะครับจะเป็นประมาณนี้ นะครับเนี่ยไอ ตัวเลขกลุ่มนี้นะครับชุดนี้เขาบอกว่า จะมีได้ไม่เกินกี่หมายเลขหรือจะมีได้ทั้งหมดกี่คันนั่นเองนะครับ เราก็มาดู วิธีการทำนะครับวิธีการทำ หมายเลขทะเบียนรถนะมีองค์ประกอบ3ส่วนนะครับก็ตามที่ครูบอกแล้วตรงนี้นะครับ1ส่วน ส่วนที่1ก็คือตัวเลขโดดนะครับที่ไม่ใช่เลข0ส่วนที่2ก็คือพยัญชนะภาษาไทยซึ่งมีอยู่35ตัว นะครับแล้วก็ส่วนที่3ใช่ไหมครับก็คือ จำนวนเต็มบวกนะครับที่ไม่เกิน4หลัก ส่วนที่ 1 หมายเลขโดดที่ไม่ใช่เลข0จะมีทั้งหมด9ตัวเพราะตรงนี้เราสามารถลงไปได้9ตัว นะครับตรงนี้ลงใน9ตัว พูดง่ายๆก็คือ9วิธีนะครับที่จะใส่ก็คือเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5 6 7 8 9ส่วนที่2นะครับก็คือพยัญชนะ2ตัวมีได้ ไม่เกินนะครับ35คูณ35ก็คือตรงนี้ตรงที่ตรงแทนกับกอไก่เนี่ยก็สามารถใส่กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ยกเว้นตัวอักษรกี่ตัวนี่1 2 3 4 6 7 8 9ตัวนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ยกเว้น9ตัวเนี้ย นะครับไม่ใส่ไม่ได้นะครับก็มีอยู่35วิธี นะครับแล้วก็อีกตรงเนี้ยเหมือนกันนะครับตรงที่ตรงกับขอไข่นี่ก็สามารถใส่กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้อีก35วิธียกเว้น9ตัวนี้นะครับก็เป็น35คูณ35นะครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับหรือส่วนที่3ตรงเนี้ย ตัวเลขโดดนะครับ ที่ไม่เกิน4หลักนะครับจำนวนเต็มบวกที่ไม่เกิน4หลัก นะครับก็จะมี 9,999 ตัวนะครับ ก็คือยกเว้น 0000 นะครับใช้ไม่ได้ นะครับ0000 นี้ใช้ไม่ได้0001 นี้ใช้ได้0002 อย่างเงี้ยใช้ได้ไล่ไปจนถึง 9999 นะครับเพราะจะมีทั้งหมด 9,999 จำนวน นะครับ ดังนั้นจากหลักการคูณหมายเลขทะเบียนรถยนต์ดังกล่าวก็จะมีได้ไม่เกินนะครับก็จับ ส่วนที่1 2 3 2 3 นี้จับมาคูณกันนะครับก็จะได้ทั้งหมด 110,238,975 หมายเลขนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือ เลขทะเบียนรถกรุงเทพมหานครนะครับมีได้ไม่เกิน นะครับ110 ล้าน คันนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่10มีจดหมายที่แตกต่างกันอยู่3ฉบับ จดหมายแตกต่างกัน3ฉบับและมีตู้ จดหมายที่แตกต่างกัน4ตู้นะครับตู้จดหมายแตกต่างกัน4ตู้ จะมีวิธีนำ จดหมาย ไปใส่ตู้ ได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครับจะเอาจดหมายไปใส่ตู้ได้ทั้งหมดกี่วิธี นักเรียนคิดดูว่ามีจดหมายอยู่3ฉบับ นะครับแล้วก็มีตู้ ไปรษณีย์ค่ายตู้ไปรษณีย์อยู่4ตู้ครับขั้นตอนที่เราจะนำจดหมาย นะครับฉบับที่1เนี่ยเอาไปใส่ เราจะไปใส่ได้กี่วิธี ก็นำไปใส่ได้4วิธีก็คืออาจจะไปใส่ตู้ที่1นะครับหรือตู้ที่2ตู้ที่3ตู้ที่4นะครับก็คือเอาจดหมายฉบับที่1ไปใส่ฉบับที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับ ฉบับที่3ฉบับที่4ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการนำจดหมาย3ฉบับไปใส่ตู้4ตู้ประกอบด้วย3ขั้นตอน นะครับก็คือขั้นตอนที่1นำจดหมายฉบับที่1ไปใส่ตู้ ใดตู้หนึ่งนะครับได้ทั้งหมด4วิธีเพราะว่ามี4ตู้ ขั้นตอนที่2ก็นำจดหมายฉบับที่2นะครับไปใส่ตู้ นะครับก็ได้อีก4วิธีนะ ตู้ใดตู้หนึ่งได้อีก4วิธี ขั้นตอนที่3ก็นำจดหมายฉบับที่3ไปใส่ตู้ใดตู้หนึ่งก็ได้อีกทั้งหมด4วิธี ใช่ไหมครับดังนั้นจากหลักการคูณจึงได้ว่านำจดหมายไปใส่ในตู้ได้ทั้งหมด เอาขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2และขั้นตอนที่3นะครับมาคูณกัน นะครับก็ได้ทั้งหมด64วิธี นะครับ ตัวอย่างที่11มีตู้จดหมายที่แตกต่างกัน4ตู้ทีนี้มีตู้จดหมายแตกต่างกัน4ตู้ และมีสี3สี ก็คือสีเขียวเหลืองแดง นะครับถ้าต้องการทาสีตู้จดหมาย นะครับ ทาสีตู้ จดหมายตู้ละ1สี แล้วจะทาสี ตู้จดหมายได้ทั้งหมดกี่แบบ นักเรียนจับแยกนะครับ มีตู้จดหมาย4ตู้ ครับแล้วก็มีสีอยู่3สี ครับต้องการที่จะเลือกเอาสีไปทา นะครับตู้จดหมายนี่ นะครับสีละ1ตู้จะได้ทั้งหมด กี่วิธีนั่นเอง นะครับวิธีการทำก็คือการเลือกสีทาตู้จดหมายเนี่ย นะครับสีตู้เนี่ยประกอบไปด้วย3ขั้นตอน นะครับแต่เลือกทาสีตู้จดหมายนะครับประกอบไปด้วย3ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่1ก็คือเลือกสีทาตู้ที่1นะครับจะเลือกสีเอาไปทาตู้ที่1ก็ได้ทั้งหมด3วิธี ก็คืออาจจะเลือกทาสีเขียวหรือสีเหลืองหรือสีแดงก็ได้ นะครับได้ทั้งหมด3วิธี ขั้นตอนที่2นะครับก็คือเลือกสีสำหรับทาตู้ที่2ก็ได้อีก3วิธี นะครับ ขั้นตอนที่3ก็เลือกสีทาตู้ที่3ก็ได้อีก3วิธีก็คือมันมี3สีนะ ขั้นตอนที่4ก็คือเลือกสีที่จะไปทาตู้ที่4นะครับก็ได้ทั้งหมด3วิธี นะครับดังนั้นจากหลักการคูณนะครับก็จะมีวิธีในการทาสีตู้จดหมายได้ทั้งหมด3คูณ3คูณ3เท่ากับ81วิธีหรือ81แบบ นะครับ ตัวอย่างที่12ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ต้องการจัดแสดงเสื้อกระโปรงและกางเกงของสตรี โดยใช้หุ่นโชว์หน้าร้าน ถ้าห้างสรรพสินค้าดังกล่าวมีเสื้อ12แบบ กระโปรง8แบบ และกางเกงอีก6แบบ โดยที่กระโปรงและกางเกงจะไม่ใส่พร้อมกัน จะมีวิธีในการจัด ชุดเสื้อผ้าได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครับ นักเรียนก็ดูว่าอันนี้สำคัญตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า กระโปรงและกางเกงเนี่ย จะใส่พร้อมกันไม่ได้ หมายถึงว่าถ้าใส่เสื้อ นะครับ ใส่เสื้อแล้วก็จะใส่ กระโปรง นะครับใส่เสื้อแล้วก็ ใส่เสื้อแล้วก็ใส่กระโปรงหรือเสื้ออาจจะไปคู่กับกางเกงก็ได้คือจะใส่เข้าไปพร้อมกันไม่ได้มันคงไม่มีใครทำนะครับเอาเสื้อเอากระโปรงกับกางเกงไปใส่พร้อมกันนี่ใส่ไม่ได้ ดังนั้นขั้นตอนตรงนี้ก็ต้องจับ เอากระโปรงกับกางเกงเนี่ยมาบวกกันก่อน คล้ายๆกับว่าเป็นอะไรล่ะกระโปรงกับกางเกงเนี่ยเป็นแบบเดียวกันนะ เป็นแบบเดียวกัน นะครับ ดังนั้นนะครับการจัดชุดเสื้อสำหรับหุ่นโชว์ประกอบด้วย2ขั้นตอน นะครับขั้นตอนที่1นะครับก็คือการเลือกเสื้อนะครับ ให้หุ่นโชว์ ทำได้12วิธีเพราะมีเสื้ออยู่12แบบ นะครับขั้นตอนที่2ก็คือการเลือกกระโปรงหรือกางเกง ให้กับหุ่นโชว์ นะครับ ซึ่งต้องใส่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ได้ทั้งหมด นะครับ โดยใช้หลักการบวก ก็คือได้8บวก6เท่ากับ14วิธี นะครับได้14วิธี จากหลักการคูณนะครับจะมีวิธีจัดชุดเสื้อผ้า ให้หุ่นโชว์ได้ทั้งหมด12คูณ14เท่ากับ168แบบ นะครับ168แบบ โอเคนะครับ ทีนี้ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยนะครับในหนังสือคณิตศาสตร์พื้นฐาน นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ หน้า129ข้อ2ข้อ9และข้อ10นะ3ข้อ ทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่3หน้า129ข้อ2ข้อ9และข้อ10นะครับ สำหรับคุณครูก็จบการนำเสนอนะครับเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ